ส่วนที่จังหวัดสงขลาช่วงนี้ก็แล้งหนักเหมือนกันค่ะ ฝนทิ้งช่วงมานานแล้วชาวสวนโกโก้ก็เดือดร้อนหนักเลยเพราะว่าต้นโกโก้ยืนต้นตายไปทีละต้นสองต้น
อืม
จนต้องเร่งหาน้ำมารดค่ะ โดยในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบล ท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ต้นโกโก้ที่ปลูกมาเกือบ 2 ปีบางต้นถึงกับยืนต้นตายไปแล้วนะคะ
อืม ครับ
ทำให้ชาวสวนได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากรายได้จากการขายผลโกโก้มันหายไป จากปกติโกโก้1ต้นเนี่ยจะให้ผลผลิตหลายสิบกิโลกรัม
อืม
สำหรับราคาขายผลโกโก้ที่ยังไม่ปอกเปลือกจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 5 บาท แต่ถ้าหากว่าขายเฉพาะเมล็ดที่ตากแห้งแล้ว ราคาสูงนะคะ ราคาขายเนี่ยสูงถึงกิโลกรัมละ 10 บาทเลยทีเดียวแต่ว่าเมื่อเข้าหน้าร้อนฝนทิ้งช่วง
ครับ
ก็ต้องมาประสบปัญหาต้นโกโก้ทยอยยืนต้นตายไปทีละต้น 2 ต้นทำให้ปีนี้ ชาวสวนบอกว่าอาจจะได้ผลผลิตน้อยกว่าปีที่แล้ว เรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำเพื่อลดความเสียหายตอนนี้ก็คือ ต้องหาน้ำมารดต้นเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น
อืม
ก่อนที่จะยืนต้นตายกันทั้งหมด แล้วก็ขาดทุนในที่สุดนะคะ
อา
ส่งกำลังใจให้ชาวสวนโกโก้ค่ะ